สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กับผมนายกัญชัยจักรจันเพชรนะครับ รับผิดชอบสอนวิชาการงานอาชีพนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ วันนี้ก็เรามาเรียนเรื่องการประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวนะครับ การประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวนะครับ การประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวเป็นการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ขึ้นมา เพื่อประโยชน์ใช้สอยและอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนะครับของตนเองนะครับ เช่นกล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนพัดกระดาษถุงผ้า กระป๋องจากออมสินจากขวดนมนะครับ การประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัว เพื่อให้ ผลงานมีคุณภาพช่วยประหยัดแรงงาน ช่วยประหยัดเวลาและแรงงานค่าใช้จ่ายในการทำนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์นะครับ เช่นกาวนะครับเป็นวัสดุที่ใช้ ติดกระดาษไม้อัดผ้าพลาสติกกระเบื้อง เพื่อประกอบหรือตกแต่งชิ้นงาน กาวมีหลายชนิด จึงต้องเลือกใช้ ให้เหมาะสมกับชนิดของวัสดุ ต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ กาวนะครับ ชนิดของกาวนะครับกาวน้ำนะครับ ควรติดกระดาษนะครับติดกระดาษใช้ติดกระดาษเป็นหลักนะครับกาวลาเท็กซ์นะครับ ใช้ติดกระดาษ ใช้ติดไม้ติดผ้านะครับกาวลาเท็กซ์ก็คือกาวที่สีขาวๆที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ประจำอยู่แล้วเราก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ กาวร้อนนะครับ ใช้ติดพลาสติก กระเบื้องนะครับ กาวยางใช้ติดหนังสัตว์หรือหนังเทียมนะครับ ทีนี้การทำงานทุกอย่างนี้เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ข้อควรระวังในการใช้กาวนะครับ การใช้กาวเพื่อความปลอดภัยควรปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. ไม่ควรสูดดมกาวทุกชนิด เพราะอาจมีสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ อันที่สองนะครับ ระมัดระวังไม่ให้กาวร้อนติดผิวหนังนะครับ เพราะจะล้างออกได้ยาก และเป็นอันตราย ที่สำคัญห้ามใช้กาวร้อน ห้ามให้กาวร้อนกระเด็นเข้าตานะครับ เพราะอาจจะทำให้ตาบอดได้นะครับ 3. หลังการใช้งาน ควรปิดฝากาวให้สนิทนะครับ เครื่องมือนี้ทุกคนรู้จักดีนะครับ กรรไกรนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตัดวัสดุบางๆให้ขาดออกจากกัน กรรไกรมีหลายชนิดจึงควรเลือกใช้ให้เหมาะกับวัสดุที่จะตัด เช่นกรรไกรตัดผ้ากรรไกรตัดกระดาษ กรรไกรตัดสังกะสีนะครับ อันนี้การใช้กรรไกรก็ควรใช้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ข้อควรระวังในการใช้กรรไกรนะครับ กรรไกรเป็นอุปกรณ์ที่เป็นสิ่งแหลมคมนะครับ จึงต้องระมัดระวังเมื่อใช้งานนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ กรรไกรหนีบมือ บาดมือหรือทิ่มแทงร่างกายโดยปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. มีสมาธิขณะใช้กรรไกร 2. ไม่เล่นกันขณะใช้กรรไกรนะครับ ข้อที่ 3 เมื่อใช้กรรไกรเสร็จแล้วควรเช็ดให้สะอาด และเก็บเข้าซองหรือกล่องอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดระยะเพื่อทำเครื่องหมายนะครับ เพื่อทำเครื่องหมายกำหนดตำแหน่งที่จะขีดเส้น หรือตำแหน่งที่จะตัดวัสดุบนไม้บรรทัดนะครับจะบนไม้บรรทัดแต่ละอันนี้จะมีตัวเลขบอกหน่วยวัดเป็นนิ้วและเป็นเซนติเมตรนะครับ ไม้บรรทัดที่พบเห็นมีอยู่2ชนิดนะครับ เช่น ไม้บรรทัดพลาสติกและไม้บรรทัดโลหะนะครับ ไม้บรรทัดโดยทั่วไปนี้จะมีความยาวประมาณ30เซนติเมตรนะครับ และมีความยาวเป็นนิ้วประมาณ12นิ้วนะครับ โดยทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้บรรทัดพลาสติก อันล่างสุดนี้ก็เป็นไม้บรรทัดโลหะนะครับ ทีนี้ ควรใช้ไม้บรรทัดอย่างไรนะครับควรใช้อย่างปลอดภัยนะครับ การใช้ไม้บรรทัดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและไม่แตกหักเสียหายควรใช้ ดังนี้นะครับ 1. ไม่บิดงอไม้บรรทัดนะครับ 2. ไม่ใช้ไม้บรรทัดเคาะวัสดุที่มีความแข็ง 3. ไม่ใช้ไม้บรรทัดหยอกล้อเล่นกันกับเพื่อนนะครับ ทีนี้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ประดิษฐ์ทุกชนิด วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ งานประดิษฐ์ทุกชนิด ถ้าเรารู้จักใช้และเก็บรักษาอย่างถูกวิธีก็จะยืดอายุการใช้งาน และประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อใหม่นะครับ การประดิษฐ์พัดกระดาษนะครับมาดูการประดิษฐ์พัดกระดาษอันนี้ครูไม่ให้นักเรียนทำนะครับแต่ให้ดูวิธีการเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะครับเป็นใบงานนะครับ พัดเป็นของใช้ สำหรับคลายร้อนที่สามารถพกติดตัวไปได้ทุกสถานที่ พัดมีรูปหลายรูปแบบ ทั้งชนิดที่ทำจากกระดาษและพลาสติก และไม้นะครับ นักเรียนสามารถประดิษฐ์ พัดกระดาษได้เองจากกระดาษ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และทำให้เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถทำเองได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการทำพัดกระดาษนะครับ 1. กระดาษร้อยปอนด์นะครับ 2. กรรไกร 3 2 ไม้บรรทัด 3 กรรไกร 4 กระดาษห่อของขวัญ 5 สีไม้ 6 กาว 7 ดินสอนะครับ เรามาดูวิธีการกันบ้างนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนการประดิษฐ์พัดกระดาษให้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. ตัดกระดาษร้อยปอนด์นะครับ ความยาว 60 เซนติเมตรกว้าง 25 เซนติเมตรนะครับ วัดระยะตามแนวยาวของ ช่องละ 3 เซนติเมตร ร่างด้วยดินสอเบาๆจะได้ 20 ช่องพอดี เว้นระยะจาก ด้านล่างกระดาษขึ้นมา 4 เซนติเมตร เพื่อทำด้ามพัดนะครับ อันนี้ตาม ตามแนวดังนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กระดาษปอนด์100 ปอนด์แผ่นใหญ่นะครับแล้วมาตัด ต่อไปนะครับ อันนี้เราจะตกแต่งนะครับ การที่เราจะตกแต่งพัดกระดาษนะครับ เราไม่ได้ตกแต่งตอน เป็นขั้นตอนหลังสุดนะครับ ถ้าเราพับกระดาษ เสร็จแล้วจึงจะมาตกแต่งนะครับมันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะพัดมันพับไปพับมาเราจะวาดตกแต่งลำบากนะครับเพราะฉะนั้นการวาดภาพตกแต่งลงไปในพัดกระดาษเราก็ วาดก่อนพับนะครับ ข้อที่2วาดภาพระบายสี ตามต้องการลงบนกระดาษ100 ปอนด์นะครับ อย่างในภาพนี้ก็เป็นรูปหน้าแมวนะครับ หน้าแมวใน สีต่างๆอิริยาบถต่างๆนะครับ วาดแมวยิ้มบ้างแมว มีความสุขบ้างแมวหัวเราะบ้างก็แล้วแต่นะครับเราก็ แล้วแต่จินตนาการของเรานะครับ จากนั้นแล้วนะครับ อันนี้ พับกระดาษตามช่องที่วาง ที่ร่างเส้นไว้โดยพับ สลับด้านไปมาจนหมดกระดาษนะครับอันนี้เราไม่เห็นหน้าแมวนะครับเพราะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่เห็นหน้าแมวนะครับหน้าแมวอยู่ไหน เราเพราะเราพับ กลับมาพับอีกด้านหนึ่งนะครับพับกลับไปกลับมานะครับ ต่อไป นะครับ พับก็4พับกระดาษส่วนปลายที่เว้นไว้4 เซนติเมตร ขึ้นมาทำเป็นด้ามพัดแล้วเย็บ ติดกาว ให้กระดาษติดกัน กางพัดออกจะได้พัดกระดาษที่สวยงาม และอาจตกแต่งด้ามพัด ด้วยการใช้กระดาษห่อของขวัญพันรอบด้ามพัด แล้วติดกาวให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูใบงานนะครับใบงานที่เราต้องทำนะครับ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ A4 นะครับ ส่วนวันที่จะส่งนั่นก็คือ ในครั้งต่อไปที่ผู้ปกครองมาโรงเรียนนะครับ ในครั้งต่อไปที่ผู้ปกครองมาโรงเรียนนะครับทำลงในกระดาษ A4 นะครับ ก็ จงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 กาวเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำอะไรในงานประดิษฐ์นะครับ ข้อที่2นะครับอุปกรณ์ตัดกระดาษคืออะไรนะครับ ข้อที่3ไม้บรรทัดมีไว้เพื่ออะไรนะครับ ข้อที่4การวาดภาพตกแต่งในการพับกระดาษเป็นพัดกระดาษนะครับควรวาดภาพก่อนหรือพับก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอบทเรียน วิชาการงานอาชีพของชั้นประถมปีที่2ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ